กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ภาพในโซเชียล ซึ่งได้เผยแพร่ไประหว่างตาคุณตากับหลานเล่นน้ำอยู่สระว่ายน้ำเป็นความผูกพัน ระหว่างตากับหลานมีหลานนี่เขาบอกว่า รักหลานเนี่ยมากกว่ารักลูก ภาพของดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรกับหลานๆเล่นน้ำ อยู่ที่สระว่ายน้ำ บ้านจันทร์ส่องหล้า เผยแพร่ไปตามโซเชียลครับ ผมถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจและสวยงาม แต่ก็ยังมี พวกที่อิจฉาตาร้อนทางการเมือง เห็นเป็นไม่ได้ครับ บอกว่า นักโทษการเมือง แต่ก่อนบอกว่าป่วยเดี๋ยวนี้ลงเล่นน้ำกับหลานยกดัมเบล ไม่ได้ป่วยจริงอะไรทำนองนั้นครับ พวกจินตนาการพวกอิจฉาทางการเมือง ไม่วายเว้นนะครับ ดัมเบลที่เห็นเนี่ยมันเป็นดัมเบลที่เป็นโฟมนะครับสามารถลอยน้ำได้ ให้หลานได้เล่นนะครับได้เล่นน้ำทราบว่าหลานๆก็ชอบ ดัมเบลไม่ใช่มามายก แบบที่เห็นทั่วไปในการเล่นกล้ามเพาะกายอะไรทำนองนั้นไม่ใช่ครับ พวกหิวแสงได้ทีก็ด่าทักษิณเป็นของเล่นไปกิจวัตรประจำวัน โดยเฉพาะ การ วิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลโดยถ่องแท้ จาก ชาวสีส้ม ด้อมส้มนะครับตัวตัวพ่อเลยแหละออกมา โดยไม่คิดสรตะว่า คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เป็นบุคคลที่ ต้องได้รับความเห็นใจจากสังคมประชาธิปไตยของประเทศไทยเรา ทักษิณชินวัตรถูกรัฐประหาร โดยคณะรัฐประหารคมช.ในขณะที่มีเสียงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนน คนที่รักชาติรักประชาธิปไตยรับการรัฐประหารไม่ได้ แต่ผมก็แปลกใจครับ พวกที่ นิยมประชาธิปไตยแต่ออกมาด่าทักษิณอ้างถึงความยุติธรรมอะไรทำนองนั้น คุณทักษิณเนี่ยก็ไม่จริงแล้วไม่ต้องได้รับโทษแม้แต่วันเดียวจากผลพวงของรัฐประหารใดๆทั้งสิ้นครับแต่ว่าท่านก็ยอมทนมารับ ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากแปดปีเหลือปีหนึ่ง หนึ่งปี ตามกฎหมายราชทัณฑ์ตามระเบียบราชทัณฑ์เมื่อมีอายุเจ็ดสิบปีก็มีการพักโทษมีการไปรักษาตัว ที่ โรงพยาบาลเพราะไม่สบายถือว่าเป็นเรือนจำนะครับและก็พักโทษไปอยู่ที่บ้านดังที่ปรากฏเป็นข่าว คนที่รักชาติรักประชาธิปไตยต้องมีจุดยืนอย่าอย่าโหนกระแสนะครับเพราะว่าถ้าโหนกระแสก็ถือว่าพรรคของพวกคุณไม่มีจุดยืนอะไรทางประชาธิปไตยขอให้ได้ด่าทักษิณเพราะไม่มีไม่รู้จะเคลื่อนไหวอะไรแล้ว เลยด่าทักษิณเป็นเป็นกิจวัตรประจำวันระวังนะครับจะสูญพันธุ์ในอนาคตไม่มีหลักการเพราะว่ากฎหมายราชทัณฑ์ออกมาก่อนที่ท่านทักษิณจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ขอเตือนไว้ครับขอแสดงความยินดีกับการกายภาพบำบัดนะครับเล่นดัมเบลว่ายน้ำนี่เป็นกายภาพบำบัดที่โรคภัยไข้เจ็บคนอายุเจ็ดสิบห้าปีจะพึงมีครับ ผมมองด้วยความสุขนะครับแต่คนที่อิจฉาตาร้อนทางการเมือง
คุณทิติมาโพชัย
มองด้วยความทุกข์ทุกประการครับ
ประธานดรวิกเตอร์ประธานชั้นหนึ่งค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะว่ายังไง ถึงสงกรานต์แล้วก็อวยพรความสุขให้กันนะครับ
คุณทิติมาโพชัย
อย่าเอาความทุกข์มาใส่กันเลยครับ
ประธานดรวิกเตอร์ประธานหนึ่งชั้นสองค่ะ